นี่คือบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาหน้าวัดสแกสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับ นั่นก็คือเจดีย์ของวัดบัวทองครับ บริเวณ แม่น้ำเจ้าพระยาหน้าวัดสแกช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะกว้างนะครับ แล้วก็เงียบสงบด้วยครับ อันนี้ก็เป็นเขื่อนที่ทางวัดยังสร้างอยู่นะฮะ ก็กำลังสร้างอยู่สร้างยังไม่เสร็จเลยนะครับ นี่คือมณฑปของวัดสแกนะครับ จะมีระฆังอยู่ทุกมุมเลยนะครับแต่ละมุมก็มีสามใบด้วยกันครับมีทั้งสี่มุมเลยครับ ด้านบนก็จะเป็น ตัวองค์มณฑปนะฮะ ซึ่งยื่นขึ้นไป มีความสูง ช่วงเฉพาะตัวมณฑปนะครับ ประมาณ สี่เมตรครับ แต่ถ้าวัดจากฐานไปถึงยอดมณฑป ก็มีความสูงประมาณ สิบห้าเมตรครับ นี่คือพระพุทธรูปปางอุ้มบาทที่อยู่ภายในวัดสแกนะครับ บริเวณ พระพุทธรูปปางอุ้มบาทนี่ก็จะมีน้ำพุด้วยนะครับ และบริเวณด้านหน้าของพระพุทธรูป ปางอุ้มบาทนะครับก็จะมีสวนหย่อมที่มีทั้งต้นไม้ใหญ่แล้วก็ต้นไม้เล็กที่จัดไปได้ สวยเลยครับ